เออ วาย วาย เออเออ เออ เออบ่อยละ ฮะ ไปถ่ายให้ยายออนเบิ่งเด้อ เดี๋ยวตาส่งให้ยายออนดู ส่งให้คุณยายออนดูอามาน้อย เออ อืม โอ้ โอ้ เออ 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 ว้าย เออ สระบัวพี่น้อง บัวหลวง สระของอานะครับ ลูกมันก็ยังดกอยู่นะแต่ ยังไม่แก่เนาะ ยังไม่แก่พี่น้อง พอได้กิน กระท้อนปลูกไว้นะครับ โอ้ ดอกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ดอกมะขามฝักใหญ่นะครับเนี่ยต้นนี้ฝักใหญ่มากเลย ทำมะขามเชื่อมเนาะ ขามเชื่อมมะขามดองพี่น้อง ฝักใหญ่มากเลยถ้ามันเป็นลูกนะครับ โอ้ดอกดกขนาดพี่น้องเลย นี่ก็เป็นเป็นต้นมะขามที่ บ้านลุงเพชรนะครับปลูกไว้ นะครับ ดอกดกมากเป็นมะขามฝักใหญ่นะครับเหมาะสำหรับทำมะขามเชื่อม ดูหญ้านะครับพี่น้อง หญ้าข้างบ้าน ในบ้านลุงเพชรนะครับ นี่ก็เพื่อนบ้านนะครับเขาตัดหญ้าไปให้ให้วัวให้ควายเนาะ แปลนเลยพี่น้องบาทนะ แปลนเลย หญ้า นี่ก็เป็นหน้าบ้านนะนี่ต้นกระโดนนะพี่น้องเด้อ นี่ต้นพุทธรักษานะครับ ข้างบ้าน นี่เป็นหน้าบ้านนะครับ นี่ก็กกติ้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ ที่แกงใส่ปูใส่ปลาเนาะใส่ต้มปูต้มปลาครับ ก็อยู่ในบริเวณบ้านนะครับ บ้านลุงเพชร ที่มันยังไม่ออกดอกนะครับ ยอดอ่อนเนาะใส่ต้มปลาพี่น้อง นี่ก็เป็นบริเวณบ้านนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับมะม่วงสามฤดูพี่น้องก็ยังมีลูกอยู่นะครับ มะม่วงสามฤดูด้วยพี่น้องด้วยนี่ ก็ปลูกไว้นะครับข้างบ้านนะครับ นี่ครับลูกมะม่วงก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ก็เป็นที่นานะครับหวานนะครับ ปีนี้ เป็นนาลุงเพชรนะครับ ออกแล้วพี่น้องเนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับออกแล้ว เป็นกล้าเป็นต้นกล้านะครับ เห็นไหมครับ เขียวๆแล้วเนาะ นี่ก็